สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พระธรรมเอเสเคียลบทที่หนึ่งบทที่สอง เอเสเคียลอยู่ที่ริมแม่น้ำเคบาในกรุงบาบิโลน เขาเป็นหนึ่งในเชลยที่ถูกจับไป และขณะที่เขานั่งอยู่นั้นนิมิตของพระเจ้าก็มาถึงเขา เขาเห็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์มีหน้าสี่หน้า เคลื่อนไปทางไหนก็จะบินไปด้วยกัน มีปีกมีลักษณะที่แปลกมาก แล้วก็มีวงล้อที่จะเคลื่อนตามคนเหล่านั้นไป นิมิตที่พระเจ้าประทานให้อิสราเอลประทานผ่านทางเอเสเคียลบอกถึงความห่วงใยว่าพระเจ้ายังคงรักเขาและแผนการของพระองค์จะสำเร็จให้เรายอมรับอธิปไตยแผนการของพระเจ้าในชีวิตแม้ว่าบางครั้งเราไม่เข้าใจแต่รับไว้และทำหน้าที่ของเราเหมือนที่เอเสเคียลรับม้วนหนังสือจากพระเจ้าและที่พระเจ้าบอกขอให้เราเป็นเช่นกับเอเสเคียลนั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ